ท่ามกลางหุบเขาและผืนป่าทางตอนใต้ของจังหวัดแพร่ มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่เกิดจากการอพยพของผู้คนกว่าร้อยปีมาแล้ว บ้านปางงุ้น คือชุมชนที่รวมเอาศรัทธา ธรรมชาติ และภูมิปัญญาไว้เป็นหนึ่งเดียว
อยู่ในชุมชนของที่มันมีอยู่แล้วเราก็เกิดหาวิธีจะปรับตัวอยู่กับธรรมชาติที่มัน เอาอย่างมาต่อยอดเอามาทำที่ว่ามันมีรายได้ขึ้นมาเจ้า มีรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปีเลยเจ้า
ทำตามฤดูกาลครับผม เพราะว่า มันมี อยู่สามฤดูเนาะทำทำเป็นช่วงๆไปครับ ไม่ก็ฤดูฝนก็จะต้มหน่อไม้ขายนะครับ แล้วก็ฤดูหนาวนี่ก็มาเผาข้าวหลามนะครับเนาะแล้วก็ ฤดูแล้งก็จะขายไข่มดแดงครับผม ขายตามฤดูไปครับ
จากภูมิปัญญาสู่ความคิดสร้างสรรค์ที่ก่อเกิดรายได้ และความภาคภูมิใจ
ตอนนี้ปีสินชัยก็แย่ใหม่อยู่เหมือนกันเจ้า
ใช่ครับ ตอนนี้เขาก็ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ได้ OTOP ห้าดาวของเมืองแพร่ด้วยนะครับ
โอ้โห
ทำมา ตั้งแต่ปี ห้าห้าศูนย์ แล้วครับ สำหรับเฟอร์นิเจอร์เขาผลิตแล้วก็ส่งขายต่ำต่ำในบ้านเขานี่ก่อนเลยนะท่านได้ท่านน้อยเนี่ยก็บ่ได้แปลงอย่างมากแล้ว แต่พอมีอาชีพ พอมีรายได้เลี้ยงกลับมาเลี้ยงเขาได้ แล้วตอนหลังมาตังพระนามชนเหมือนกันเพิ่นก็เล็งหันเนาะ แล้วก็ เอ่อ คือไปขายในงานกาชาดก่อน จากที่เขาขายบ้านเฮาได้ หมกอี้นะเขาไปหันตลาดใหญ่ขึ้น เออ ก็เลยมีแรงบันดาลใจกลับมาทำแหม ก็ตอบรับได้ดี เพราะช่วงนั้นรู้สึกว่า อ่า เขาจะนิยม เฟอร์นิเจอร์จากหากไม้ต่อไม้อย่างนี้นะ แล้วอาศัยใส่ฝีมือของหมู่เฮาที่มันละเอียดเข้าไปตัวการต่อไม้ การคัด การทำสีครับ ก็ยากให้ตลาดมัน มีความต้องการ
อ่ะอุ๊ยอย่างอันนี้ปีสินชัยอันนี้ดูน่าฮักมากดูเป็นแบบธรรมชาติอันนี้ปีสินชัยผลิตเองเลยก็จะ
ครับ เอ่อ อันนี้แรกเริ่มพี่ก็ แนะนำให้ผู้สูงอายุที่บ้านเฮานะครับ ให้เปิ้นได้ทำลองให้เปิ้น เอ่อ มัดตัวหูหิ้วไม้ไผ่เนี่ย เพื่อทำให้ตีร้านคนเฒ่าคนแก่เปิ้นก็จะได้มีรายได้
ร้านหม่าไม้มาแนะนำค่ะหม่าไม้เปิ้นขายกาแฟแล้วเปิ้นก็เลยบอกว่าแม่คนแก่ผู้สูงอายุน่าจะทำได้เป็นรายได้อย่างนี้เนาะเปิ้นก็มาแนะนำ ก็มันอยู่สามคนแบ่งงานกันคนละสิ้นไงแม่อีกคนเนี่ยเป็นคนจักตอกมาอย่างนี้เนาะ แม่ก็มาตัดตัด เดี๋ยวคนเอาไปมัดมัดแยะมัดประกอบอีนะให้มันเป็นหูหิ้วขึ้นมาไง
พี่แจ็คเจ้าทำไมพี่แจ็คถึงมาเลือกปลูกองุ่นนะเจ้า
อืมเพราะว่าแต่ก่อนนี่ปลูกผักปลูกอย่างไปเรื่อยเนาะที่นี่ ปางงุ่นนี่เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะครับก็เลย มาคิดว่าอยากให้มันมีความหลากหลายมีจุดแวะ จุดเช็คอิน เพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวไปคืออยากให้มีการกินการดื่มการช็อปการมาตัดองุ่น
อ่ามี
อ่ากลับบ้านครับผม
มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวทำไหมนะ
ใช่ครับผมใช่มีกิจกรรมนักท่องเที่ยวทำมากขึ้นครับผม
เจ้า อ่านี่เขาฮ้องว่ามันเหมือนเป็นการพัฒนาบ้านเกิดเราตัวเนาะ
ใช่ผมคือจริงๆคือผมอยากแบบ คือมันมีมากกว่านี้นะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะ คือผมอยากให้เป็นตัวอย่างเนาะตัวอย่างให้กับเยาวชนหรือคนรุ่นใหม่ๆที่อยากจะ อ่าเข้ามาในหมู่บ้านเรานะครับผมกลับมาทำงานที่บ้านอยากให้มีความคิดใหม่ๆว่าเฮ้ยมาช่วยกันพัฒนาหมู่บ้าน เพิ่มแหล่งท่องเที่ยวเป็นจุดเยอะๆหลายๆจุดนะครับผมจะได้มีนักท่องเที่ยวมาแอ่วบ้านปางงุ่นเยอะๆครับผม
อืม ก็คือใจตัวเก่าเป็นเป็นเก้าไว้ตัวแน่เนาะ
ใช่ครับผมเป็นตัวอย่างเป็นอ่าให้เขาได้ดูว่าเออมันทำได้สามารถทำได้ครับผม
เจ้า อืมเห็นมันแห้งๆเหี่ยวๆที่นี่มันยังมีชีวิตอยู่กับเป๋
มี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 ชีวิตอยู่ครับผมเพราะว่าอันนี้คือการ pruning pruning คือภาษา ทางต่างประเทศเนาะแต่ว่าถ้าบ้านเราคือตัดแต่งกิ่ง
อ่า
เพื่อที่จะเอาผลผลิตนะครับผมถ้าเราตัดปุ๊บเนี่ย นับไปอีกเก้าสิบวันครับผมเก้าสิบวันนี้ก็จะออกเป็นลูกเป็นพวงมาเลย
อ่ะอันแสดงว่านี่คือได้ผลผลิตไปเรียบร้อยละแล้วมันก็อยู่ในช่วงที่แบบ ตัดแต่งกิ่งอยู่
ใช่ครับผม
อ่า
เอ่อรอบรอบก่อนนี่คือได้อ่าส่วนทดลองเนาะก็เอาเอาผลผลิตเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้คือรอบ
เจ้า
ฝีมือละวัดฝีมือกันละของจริงแล้วครับผมคือถ้าบอออกลูกนี่ก็ถือว่าต้องรอไปอีกครึ่งปีครับผมประมาณครึ่งปีครับผม
อืม ก็คือถ้าถ้าโอเคปุ๊บแหมสามเดือนนี่เห็นผลแน่นอน
แน่นอนครับผมแน่นอนอันนี้คือประตายนะครับผมเดี๋ยวจะแตกยอดมาเต็มไปหมดเขียวไปหมดครับผม
อ๋อคือองุ่นนี่มันสามารถปลูกได้ทั้งปีเลยก็ปี
ปลูกได้ทั้งปีครับผม
อ๋อ
คือสมมติว่าขอบมันสามเดือนเนาะสามเดือนแล้วก็เขาก็ สะสมอาหารคือฮื้อปุ๋ยฮื้อน่ะจะให้กับตัดแต่งกิ่ง มันก็จะออกตลอดทั้งปีเหมือนกันครับอยู่ที่เขาการบำรุงปุ๋ยครับผม
โอ้นี่ก็นึกว่าแบบเฉพาะฤดูของเขาตีเขาออก
บอฮะถ้าประเทศไทยนี่คือทำได้สามฤดูเลย
อ๋อ พี่แจ๊คเจ้าทำไมตีปังงุ่นเนี่ยถึงทำผลิตภัณฑ์หน่อไม้แห้งขึ้นมาจ้ะดิมบ่เคยหันเลย
อืมเพราะว่าหน่อไม้ โซนแถวนี้ตั้งแต่ปะงุ่นไปจนถึงปุ้นป่าสักนะหน่อไม้มันเยอะมากครับผม แหมน่าก็เจอหน่อไม้ป่าตามฤดูเนาะ
อืม
ช่วงฤดูฝนหน่อไม้ป่าก็เยอะครับผม ก็เลยมีแนวคิดว่า จะถนอมอาหารจะได้ให้มันได้อยู่นานๆ
อืม
อ่าส่วนใหญ่แถวนี้ก็เขาเรียกว่าดองหน่อไม้ดองเยอะเนาะ
เจ้า
จะเจอตัวไหนก็หน่อไม้ดองหน่อไม้ดองครับผมก็เลยมีแนวคิดว่าเอามาอบแห้งดีกว่า
อืม ก็คือหน่อไม้มันเยอะเกินไปจนแบบทำให้ขายบ่ได้ราคามันก็จะ
ใช่ ใช่ใช่ครับผม คือราคาจะตกเลยช่วงช่วงหน้าฝนนี่นะครับ
ก็เลยมีแนวคิดอยากเพิ่มมูลค่ามันขึ้นมามันก็จะ
ใช่ใช่ใช่ หนึ่งคืออยากเพิ่มมูลค่าสองคือมันอยากให้คนที่อยู่ไกลๆเนี่ย ต่างแดนหรือว่าต่างจังหวัดจังหวัดที่กรุงเทพอย่างเงี้ยเขาได้กิน
อืม
แล้วการขนส่งก็สำคัญ ถ้าเอาหน่อไม้ ไอ้
หน่อไม้ดองใส่ขวด
ไม้ดองโอ้โหมันมีน้ำมีมันนั่นหนักเนาะ
เจ้า
ถ้าเอาหน่อไม้แห้งไปอ่ะค่าขนส่งก็จะ
อ่าเรื่องการขนส่งนี่คือประหยัดมันเป็นแรงดึงดูดให้คนสั่งซื้อ
ประหยัดไปครับ ใช่ครับผมใช่ครับผมใช่ใช่
อ่า เจ้า
ครับ
อ่าตีม้าของเหล่าริมดอยนี่คืออย่างอะเจ้า
เหล่าริมดอยนี่คืออ่าช่องดอยอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็คือ อาหารเราอาหารดีหน่อย <laughs> อืมประมาณ
อ๋อเหล่าก็คืออาหารดีๆ
เอ่อร้านอาหารดีๆเออประมาณริมดอยอยู่ริมดอยผมกับลูกบ่าวสองคนเนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารเหมือนกัน
อ๋อ อืม
อ่าก็เลยคุยกันถูกคอกันเลย ชวนกันทำร้านแล้วก็สายจะเป็นสายออกสายเนื้อ แล้วทีนี้เขาก็มาต่อยอดของฝากของฝากก็ยังมีไส้อั่ว
เจ้า
และที่สำคัญนะ ไส้อั่วงัวเนี่ยมันไม่เคยทำที่นี่จะเป็นคนทำไส้อั่วงัว
ว่า แล้วไส้อั่วงัวกับไส้อั่วหมูมันแตกต่างกันจะได้เจ้า
ต่างกันเพราะ texture มันต่างกันอยู่แล้วล่ะเพราะว่างัวก็คืองัวหมูก็คือหมูเนาะ
เจ้า
ความที่มันฉ่ำความที่รสสัมผัสเนี่ยมันจะแยกกันออกได้เลยครับ
อืม
ไส้อั่วที่นี่คือเป็นวิธีคิดของที่นี่แหละ
เจ้า
คือเราเป็นคนทำอาหารแล้วเราก็คือ ประดิษฐ์ประดอยให้มันต่างจากเจ้าอื่นแล้วเราใช้เนื้อไดเอจิ้นสิบสี่วัน เอามาทำไส้อั่ว มันก็เลยแบบโอ้โหความน่ากินมันก็เพิ่มขึ้นเพราะว่ารสสัมผัสที่เจอแล้วก็เครื่องเทศที่เราใส่เข้าไปนะครับคือมี balance อย่างดีแล้วก็บางทีมันเด่นไปตรงไหน
อืม
แต่ละที่สำคัญไส้อั่วที่ใส่บะแขวนคือเจ้าของเขานี่ครับสีเอาจะออกเป็นเข้มๆแล้วก็เวลาเขาย่างไปแล้วเนี่ยหู้เลยโอ้ขึ้นมา เข้าไปเนี่ยโอ้โหสัมผัสแล้วลงตัว
<laughs> อันเห็นมีน้ำย่อยตัวมันก็เจ้าน้ำพริกน้ำย่อย
ครับ น้ำครับน้ำย้อยน้ำย้อยที่นี่ก็ต่างจากเจ้าอื่นเพราะเป็นอ่า
อ่า
โคขุน ใจงัวอ่าครับ
ถ้าในเวียงเนี่ยก็ยังมีหมูมีกุ้งมีป๋าอันนี้กำลังเคยหันแบบน้ำพริกน้ำย่อยงัวนะเจ้า
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับใจงัวคือเขา
ที่นี่เน้นความแตกต่างหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับคือบางทีเขามีจุดขายที่ว่าเออเขาอ่าใจความที่ว่าใจวัตถุดิบดี เออเขาใจงัวขุนเลยครับแล้วก็มาเจียวจนเป็นอูหอมฟุ้งแล้วก็เอามาคลุกกับเครื่อง ในความเป็นส่วนตัวนะชอบทุเรียนแบบ อยากจะทำให้มันเหมือนอาหารคืออยากจะ เอาใจธาตุอาหารอะไรอย่างให้มันรสออกมาแบบนี้เหมือนเราทำกับข้าวอ่ะ
ทำไมถึงแบบคิดทำสวนทุเรียนตีวังจินเนี่ยเจ้า
เขาจะอยากคือวังจีนเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวตัวคือท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็มากินมาสัมผัส อากาศแล้วมากินแบบทุเรียนจากต้นเนาะเออได้ความที่ ปกติทุเรียนในตลาดมันก็ยังเป็นแบบบ่มกาทุเรียนบักแก่กาแต่ทุเรียนที่นี่จะตัดเฉพาะทุเรียนที่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ๋อคือ
จะได้กินทุเรียนแบบสุดยอดของทุเรียนเลย เขาจะได้กินของดีแท้ๆเลยครับ
อืม ไม่ได้นี่
คือที่นี่จะมีอ่า พันธุ์หลายพันธุ์มีพันธุ์หลงลับแลกาหนามดำมูซังคิงแล้วก็หมอนทองอย่างเนี้ย
อ่าก็
เออเอาพันธุ์กลุ่ม
ส่วนอาออนนี่คือปลูกเกือบ
หลายๆพันธุ์หลายๆพันธุ์
เกือบทุกพันธุ์แล้วเนาะ
เน้นพันธุ์ที่มีจุดเด่นมากกว่า ในความชอบนี่นะคือหมอนทองมันก็ชอบเนาะเพราะว่ามันเป็นทุเรียนที่เนื้อเยอะ และแหมตัวที่ชอบคือคำว่าหนามดำโอชีนี่นะ <laughs> มันเป็นทุเรียนที่ค่อนข้างจะตลาดในกลุ่มของคนที่นักกินที่พรีเมียมหน่อยเพื่อจะกินทุเรียนหนามดำโอชีเนี่ยชอบคือชอบที่มีจุดเด่น
อย่าง ค่ะ
จุดเด่นของทุเรียนแล้วเราก็ ทำสวนที่มีเอกลักษณ์ของเขาเลย เออที่นี่คือเขาจะจัดการทรงพุ่มบ่คือมันบ่คือมันอ่า ปุ้งไปไกลอันนี้จะตัดยอดตลอดครับถ้าเนี่ยเขาจะตัดยอดนี่ครับสังเกตได้เลยครับอันนี้ตัดยอดนี่เนาะ ถ้าหามกำเนี่ยผมจะตัดตรงนี้สมมุติว่าไอ้นี้มันไปละกิ่งมันยังบัดโตเขาก็ตัดนี่เนี่ยมันจะขึ้นมาทดแทนนะครับ เนี่ยจะตัดแบบนี้
อ่า
เออตัดแบบนี้ครับ เพื่อว่าจะให้กิ่งมัน หับลูกได้ ทุเรียนแบบนี้มันจะมีลูกได้แทบทุกกิ่งเพราะว่ามันบ่ได้เลี้ยงกิ่งเป็นร้อยๆกิ่งเนาะอันนี้มีประมาณเขาจะคุมอยู่ที่ประมาณบ่เกินสาวกิ่ง
แสดงว่าในซาว
แล้วก็ยอดเขาจะตัดตัว
ในสาวกิ่งนี่ต้องมีลูกทุกกิ่ง
อ่ะต้องมีลูกเอ่อบ่แน่อาจจะ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคละ
อืม
เออให้มันได้คุณภาพแขวนลูกได้เนาะ
บ้านเรามันก็เป็นชุมชนท่องเที่ยวเนาะพอนึกถึงแล้วก็อยากจะ ทำยังไงให้มะเดื่อป่าหรือทางภาษาเหนือเขาเรียกมะเดื่อหวา ก็เกิดไอเดียขึ้นมาที่จะมาทำไวน์ อ่ามันคล้ายๆมะเดื่อเหมือนบ้านเราก็ ประมาณเหมือนมะเดื่อชุมพรนะ ที่ลูกใหญ่ๆรสชาติมันจะหอมละมุนมันหอมนะ ข้างในมัน เมล็ดมันนะเราเอามาต้มแล้วมันหอมดิก็เลย เอามาทำไวน์ ปีหนึ่งเก็บมาทำได้ครั้งเดียว ช่วงที่มันจะมีก็สิงหากันยาประมาณนั้นแหละที่เยอะๆพอมาถึงตุลาก็พฤศจิกาก็มันไม่มีแล้ว
จากภูมิปัญญาสู่ความคิดสร้างสรรค์ที่ก่อเกิดรายได้และความภาคภูมิใจ บ้านปางงุ้น หมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนเรื่องราวใหญ่โตไว้ในทุกมุม จากป่าและน้ำสู่ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต บ้านปางงุ้น หมู่บ้านแห่งศรัทธา ธรรมชาติ และภูมิปัญญาที่พร้อมเล่าเรื่องราวผ่านกาลเวลา